ครับหลวงพ่อหนุน
มีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังคงขึ้นไปได้ แล้วเขาได้รับอนุญาตอุทยานก็จำเป็นที่ต้องให้ขึ้นไป เพราะฉะนั้นจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังขึ้นลงอยู่เราจะเห็น ก็ให้เข้าใจว่าคนกลุ่มนั้นคือ คนกลุ่มที่ไปร่วมกิจกรรมโครงการเทิดพระเกียรติ 5 ธันวามหาราช เพราะฉะนั้นเราไม่ไปรบกวนเขานะครับ การจัดชุมนุมของพวกเราตรงนี้ก็อย่าไปรบกวนอย่าไปกระเทือนสิทธิ์เขานั่นแหละครับถือว่าเราชุมนุมอย่างสงบ เมื่อสักครู่นี้ผมพูดไปถึงไหนแล้วนะว่า กำลังบอกว่าเรื่องของข้อเท็จจริงนะครับ ก็ขอให้เราฟังแล้วเราก็ไปศึกษาข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฟังหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ เราจะได้ ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับ แต่อีกอันนึงที่ฟังจากผมแล้วเนี่ยได้ข้อเท็จจริงแน่นอนเลยครับ คือมีต้นไม้ต้นเนี้ยนะครับ กิ่งมันผุนะครับพี่น้องที่ยืนอยู่นั้นระวังนะครับ ถ้าลมพัดแล้วมันจะตกลงมาฉะนั้นก็จะชุมนุมกันผมเป็นห่วงความปลอดภัยก็หลบๆจากตรงนั้นหน่อยนึงครับนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและก็เห็นอยู่ชัดเจนเป็นห่วงความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ ห้องน้ำห้องสุขาทางขวามือของผมนะครับ ถ้าไม่ทันไม่ไหวอย่างไรก็ลงไปที่สำนักงานของพลังงานแล้วกันนะครับ ก็คือเราจะประชุมกันอย่างสงบ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราทำก็เป็นสิทธิ์ที่พวกเราจะทำแต่ถ้าหากว่าเราประชุมแล้วสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น เดี๋ยวก็จะเดือดร้อนกับเรานะครับ ผมคงมีเรื่องชี้แจงเท่านี้แหละครับ ขอบพระคุณครับ
ขออนุญาตค่ะ ก็คือการที่ท่านได้บอกว่าในการปฏิบัติหน้าที่ เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยมีใจจงรักภักดีต่อ องค์พระมหากษัตริย์ โดยเป็นประมุขของพวกเราของประเทศชาติบ้านเมืองและต่างประเทศ ก็มีผู้เคารพ แต่ในส่วนนี้ ที่กระทำขึ้นมา ไปทำที่บนเขา และมีเจตนาว่า1 เดือนเต็มในวันที่5ถ้าท่านบอกว่าวันนี้ยังขึ้นไม่ได้ ในวันที่5ที่กำหนดว่าจะลงหรือไม่ อยากจะขอทราบ
ถ้าว่ากันตามหนังสือแล้วตามลายลักษณ์อักษรตาม เจตนารมณ์ของกรมอุทยานแห่งชาติแล้วนะครับ ก็เหมือนกับเป็นข้อที่สั่งการไว้ว่าเสร็จงานแล้วก็จะต้องลงครับ ถ้าไม่ลงพวกเราก็คงจะมานั่งตรงนี้กันอีกแหละครับ ผมว่าคงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ท่านให้สัญญาหรือว่าท่านพูดเป็นลอยๆที่ว่าเขาจะลงวันที่5แน่นอน
ครับ ก็คือในหนังสืออนุญาตให้ถึงวันที่5ครับ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ลงอ่ะพวกท่านก็คงจะมากดดันผมอย่างนี้อีกอ่ะแล้วเราก็คงจะ ดำเนินการตามกฎหมายตามสิ่งที่พึงจะทำได้ตามกฎหมายและระเบียบที่มีอยู่ครับ
แล้วถ้าหลังวันที่5แล้วพวกเราขึ้นไปทำงานประเพณีไหว้ พระบาทของเราเนี่ยอย่างปกติ160 กว่าปีที่ผ่านมา เราจะทำได้หรือไม่
นั่นแหละครับ ก็คือถ้าเราคือ ผู้ที่ได้รับอนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเราก็สามารถขึ้นไปได้ครับ
คนนี้ไม่มีหน้าที่อนุญาต แล้วใครคือผู้ชี้ขาด ขอทราบชื่อหน่อย
ครับตอนนี้ก็ผมคิดว่าการจะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ก็คือ อีกระดับหนึ่งที่สูงอุทยานเนี่ยได้รับมอบหมายให้มาดูแลมีหนังสือสั่งการมาฉบับหนึ่งว่าให้อนุญาตให้ผู้ที่ได้รับอนุญาตคือวัดกระทิงและวัดต่างๆเนี่ย เข้าไปจัดงานประเพณีนี้ได้นะครับ ถ้าเรามาในนามของวัดกระทิงและวัดต่างๆ ก็สามารถจัดงานประเพณีนี้ได้ เมื่อมีงานประเพณีนี้ขึ้นมา พี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศก็สามารถที่จะมาร่วมงานประเพณีนี้ได้ แต่ส่วนตอนนี้มีปัญหาข้อขัดแย้งอยู่นะครับ ระดับที่สูงกว่าผมที่จะแก้ไขปัญหาได้ ก็คือเจ้าหน้าที่ ทางในพื้นที่ก็น่าจะเป็นทางปกครองทางอำเภอทางจังหวัด อีกส่วนหนึ่งก็คือคงจะเป็นทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่จะให้ความกระจ่างตรงนี้อีกทีหนึ่งซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับเราได้รายงานให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทราบตามขั้นตอนของทางราชการแล้วนะครับ
ก่อนที่จะทำงานต่างๆที่เขากระทำอยู่ตอนนี้ ทำไมไม่มีการหารือ9 วัดของในอำเภอคิชกูฏ ที่เคยปรึกษาหารือและทำงานร่วมกันมา และทำไมต้องมีผู้หนึ่งผู้ใดสั่งการลงมา และข้อต่อไปคือสมาคมตำรวจเคยขึ้นมาทำกิจกรรมตรงนี้หรือไม่
ครับ
ใครเคยได้ยินบ้าง
ครับผม
ดิฉันเป็นคนต่างจังหวัดแต่ขึ้นมารับใช้ที่นี่ปีที่15ไม่เคยแม้แต่บาทสลึงที่จะเอาลงไปมีแต่ต้องเอาขึ้นมาช่วยเหลือ แต่ละปี ดิฉันจะทราบขอทราบตรงนี้ค่ะ
ครับเรื่องนี้นะครับท่านพระอาจารย์พร้อมและอีกหลาย ๆ ท่านก็กำลังหาคำตอบอยู่นะครับตอนนี้สิ่งที่พระอาจารย์พร้อมคุยพวกเราฟังนะครับ ก็คือสิ่งที่เป็นข้อสงสัยแล้วก็มุ่งเข้าไปหาคำตอบนี้กันนะครับ โดยการที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะลงมารับทราบปัญหา ที่เราทำกันอยู่เนี่ยผมเชื่อเลยครับว่าอยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง อยากจะให้ผู้ใหญ่เข้ามารับทราบปัญหา วิธีการที่จะให้ผู้ใหญ่ผู้ที่เกี่ยวข้องมารับทราบปัญหามีอยู่ด้วยกันหลายวิธีขึ้นไปข้างบนปาระเบิดสัก 3-4 ลูกผู้ใหญ่ โทษทีนะมันไม่อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่เป็นแนะนำก็คือนั่นน่ะเขาก็เห็น
ก็ไม่เป็นไรอ่ะท่านแนะนำก็ทำได้
แล้วก็เขาก็จะเข้ามาแก้ไข แต่นั่นเราจะไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำไม สิ่งที่เราทำกันอยู่ชุมนุมกันอย่างสงบนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวิธีการเหล่านี้ดีแล้วนะครับ ก็ขอให้พวกเราชุมนุมกันอย่างสงบ แล้ว ระยะเวลาข้อเท็จจริงต่างๆ ก็จะปรากฏขึ้นมาโดยทางทีมงานของพวกเราครับก็เชื่อว่ากำลังหาข้อชัดเจนตรงนี้อยู่ อย่างเช่นพระอาจารย์พร้อมที่บอกให้พวกเราฟัง เพราะฉะนั้นผมอยากให้พระอาจารย์พร้อมดำเนินรายการต่อเลยครับ ขอบคุณครับ
ก็ ผมทราบนะโยมเนาะว่าทำไมจึงต้องมาพัก กินข้าวกันตรงนี้ <laughs> แต่ก็จริงๆแล้วก็เป็นเหตุผลของทางอุทยานตามเอกสารกฎหมายนะแต่ว่าก็เหมือนที่เรานั่นแหละเราเองก็มี สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการ
เพราะอะไร แล้วทำไมต้องมีอะไรต่างๆที่งอกเงยขึ้นมา ทำให้คณะสงฆ์ซึ่ง เป็นผู้ที่ปฏิบัติงาน ในการปฏิสถานต้อนรับกับญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมาแต่ละปีแต่ละปี เป็นเวลา100 กว่าปีมา จนถึงปัจจุบันเนี่ย แล้วจู่ๆก็จะมีการแอบอ้างอะไรต่างๆซึ่ง ไม่สามารถทำความเข้าใจกันได้ แม้กระทั่งผู้ว่าราชการเนี่ย ซึ่งเป็นเปรียบเสมือนว่าเป็นพ่อเมือง เคยมีหนังสือ เคยชวนไปคุยกัน ที่ศาลากลางแต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมไป คณะสงฆ์ไป แล้วก็เสียเวลาในการไปตรงนั้น เพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมที่จะเข้าไปเจรจาหรือพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล แต่ถ้าเราเอาเหตุเอาผลจริงๆมาคุยกัน เหตุการณ์เหล่านี้ก็คิดว่าน่าจะยุติได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นการ รวมตัวของ คณะสงฆ์ในอำเภอ ซึ่งคณะสงฆ์ในอำเภอเนี่ยถูกกล่าวหาตลอด โดยแอบอ้างชื่อ ว่าวัดต่างๆเข้าร่วมกับโครงการ ที่เขามีหนังสือมีสื่อ ออกตาม ไลน์ตามอินเทอร์เน็ตมานะ จะได้เห็นว่าวัดต่างๆนะมันเป็นวัดอะไร ที่เขาอ้างคำว่าวัดต่างๆ แล้วมาตั้งเป็นองค์กรขึ้นมา ก็ยังไม่เห็นเลยว่าวัดไหนต้อง บอกว่าชื่อของวัดชื่ออะไร เนี่ยเข้าร่วม ในการประสาน เป็นหนังสือที่แอบอ้างคำว่าวัดต่างๆซึ่งวันนี้วัด ทุกวัดในอำเภอเขาคิชฌกูฏก็มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ให้สื่อให้ทุกคนได้เห็นได้ประจักษ์แก่สายตา วัดต่างๆเนี่ย นี่มารวมกันอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ จึงขอให้ เราทั้งหลายได้พิจารณาดู การที่เราจะขึ้นไป เราก็กำชับไม่ให้มีปัญหาในการกระทบกระทั่ง แม้ การเห็นต่างอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะ มีการยั่วยุอะไรก็แล้วแต่ให้เราใช้ขันติเป็นหลัก เพราะเราจะได้เห็นว่าที่เขาได้ทำกันนั้นทำอย่างไรอันไหนผิดอันไหนถูก ทุกท่านที่ ถ้าได้ขึ้นไปร่วมกันก็จะได้เห็นประจักษ์แก่สายตาของตนเอง ว่าการที่ ขอเสนอในการปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่1ของธันวาจนถึงวันที่5มกราคม มันมีอะไรที่ เคลือบแฝงหรือเปล่านะเพราะวันนี้จำเป็นต้องทำในลักษณะนี้ ซึ่งเราก็ได้รับการขอร้องมาหลายครั้ง ว่ากลัวจะเป็นผลของการกระทบกันอะไรต่างๆเราก็มีหนังสือมีอะไรหลายๆอย่างที่ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ จนถึงการประชุมของคณะสงฆ์ที่ผ่านมา เขาก็บอกว่าดำเนินงานได้เลย เพราะระยะเวลาของการที่จะไปจัดซ่อมแซมสถานที่ต่างๆในเวลาที่ มีการจัดงานประเพณีซึ่งคนที่จะเดินทางมานี้เป็นจำนวนพันเป็นจำนวนหมื่น หรือเป็นจำนวนแสนแต่ละปีแต่ละปีแต่ถ้าท่านเหล่านั้นเดินทางมาเกิดมีอุบัติเหตุเรื่องสะพานในการเดินข้ามก็ดีหรือราว สะพานที่ป้องกันคนตกจากที่สูงไปที่ต่ำ ก็ดีเนี่ยก็จะเป็นปัญหาทำให้เสียชื่อ ของการจัดงานประเพณี
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงครับเนื่องจากผมถวายงาน
มันถอยได้
แถวมันยาว
ตอนนี้มีโอกาสขยับต้องรออยู่นั่นก่อน ไปรออยู่บนสองนั้นคืนรอได้รอตรงนี้อีกหน่อยเดียวรอไม่ได้ลุกไป มันไม่จะรอได้มันจะยับได้ยังไงรถมันเต็มหมดอะ เอาคุณด่วนก็ลงมาเลยเดี๋ยวรถข้างหลังไปส่งได้ไม่เป็นไร
เรายินดีที่จะชี้แจงต่อทุกคน เพราะเราเคยปฏิบัติมา ถามว่าณชั่วโมงนี้คนปฏิบัติ
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้
ของอาตมาเนี่ยก็มี100-200 คน ยิ่งกับ ปีใหม่ไปแล้วเป็นพันคนที่อาตมาดูแลพร้อมกับทีมงาน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมมันเป็นความศรัทธาของญาติโยมโดยตรง เราจะไหว้วานอะไรเขาก็ตามเขาก็ จะช่วยเรามันคือสิ่งเดียวกัน นะแต่ถ้ามันเกิดลักษณะมีการกระทบแสดงว่ามันมีสิ่งแปลก ปลอมอยู่ในนั้น เราต้องไปหาความจริง คือเรื่องขนาดนี้ท่านนายอำเภอไม่รู้เรื่องก็ ถึงเวลา
ผมโทรหาท่านผู้ว่า โทรไม่เป็นไร แล้วก็โทรหาทางสำนักงานอำเภอว่ายืนยันอย่างนี้ผมก็ต้องมาติดตาม
ผู้บังคับบัญชาเนี่ยถ้าโยมเชื่อผู้บังคับบัญชาก็โยมต้องให้
ครับในระหว่างการเจรจา ครับในระหว่างการเจรจา ครับตอนนี้ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ข้างล่างนะครับขอให้มารวมตัวกันที่นี่เพื่อจะได้รับประทานอาหารร่วมกันบริเวณนี้นะครับ แจ้งเบื้องต้นครับ
เปลี่ยนเป็นสีข้าวบ้าง
มันถึงไหนเนี่ยถึงคุณด่านเลยเหรอ รถอ่ะถึงไหม
หมดเร็วอ่ะ
หาภาพยาวๆหน่อย
เดินลงชุดแล้ว
จริงอย่าไปมองเดี๋ยวได้เป็นดาราแล้วตะกล้องจะเดิน เดี๋ยวเดินไปโค้งเนี่ย
เป็นขอเป็นไม่
อาตมาอยู่วัดกระทิง ย่อมรู้ต้นสายปลายเหตุตรงนี้ดี นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเหตุผลของทางอุทยานที่จะไม่ให้เราขึ้นเพราะต้องการป้องกันการกระทบกระทั่งแต่ของเขาก็ยังคงเตรียมงานเตรียมพื้นที่ เต็มรูปแบบ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คณะสงฆ์จึงเห็นว่าถึงเวลาที่จะต้องชี้ถูกชี้ผิด นะครับเอาให้ชัดเจนว่าเรา คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีเนี่ยทำงานดูแลประเพณีกันมา160 ปีเนี่ย มันจะไม่มีสิทธิ์ในการจัดงานประเพณีตามวัฒนธรรมเดิมได้อย่างไร นะครับ และสมาคมตำรวจต้องออกมารับผิดชอบถึงปัญหาความขัดแย้งเพราะเราได้แจ้งไปแล้ว ว่ามันจะเกิดปัญหาความขัดแย้งเพราะเราจะต้องใช้ช่วงเดือนธันวาคมเตรียมงาน นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะอ้างว่าไม่ทราบไม่ได้เพราะเรามีหนังสือไปถึงสมาคมตำรวจแล้ว นะครับ ที่สำคัญบุคลากรของสมาคมตำรวจแทบไม่มีเลย นะครับมีแต่ลายเซ็นกำลังเดินทางไปเสาะหาวัดเทพประธานก็เจอคนกลุ่มหนึ่ง แล้วก็ยื่นเอกสารให้ผมอ่านแล้วตกใจ นะฮะอ่านแล้วตกใจมาก จึงตัดสินใจพิจารณาการจัดปฏิบัติธรรมบนยอดเขาทันที ดูมันพูด นะมันร้องเรียนมาเป็นเอกสารแต่ตอนนี้หลวงพ่อจังหวัดก็ได้ใครๆก็ได้